สีอะไรครับคันนี้
สีน้ำเงิน
อ๋อ น้ำเงินเหรอเนี่ย
ใช่ สวัสดีครับวันนี้มาพบกับเราสองคนอีกแล้วนะครับโอโตโยต้าพาเพลินและ
สวัสดีครับ เหลียงโตโยต้าพาทัวร์ครับ
วันนี้ด้านหลังของเรานะเป็นสีพิเศษที่เพิ่มขึ้นมาแต่ว่าอาจจะมองไม่รู้เรื่องนะท่านผู้ชมอาจจะทายไม่ถูก
ครับ พอดีมันไม่มีแสงลงมาสีอะไรครับคันนี้
สีน้ำเงิน
อ๋อ น้ำเงินเหรอเนี่ย
ใช่
มีชื่อแบบคลาสสิกไฮโซหน่อยไหม
จำไม่ได้อะเขาเรียกว่าอะไรอะ
อ้าว อะไร blue blue นะ
อะไรบูบูก็ไม่รู้อะช่างมันเถอะอ่ะไป
<laughs> มาต่อ
ตัวนี้เนี่ยคือก่อนหน้านี้เรารีวิวตัวมิดไป4ประตูใช่ไหมแต่เรายังไม่ได้รีวิวตัวเริ่มต้น
ครับ ครับ
อันนี้ก็คือเราจะมารีวิวตัวเริ่มต้นเป็นตัว 2.4 Prerunner Double Cab Entry
ก็คือเป็นตัวยกสูงตัวเริ่มต้น Entry
มาชมอันแรกเลยดีกว่าคุณเหลียงป่ะ กระจังหน้ามันจะต่างกับตัวมิดนะคุณเหลียงถ้าตัวมิดเนี่ยตัวนี้จะเป็นโครเมียมหมดละ
ในรุ่น4ประตูใช่ไหม
ทั้ง4ประตูทั้งแคบเลย
อ๋อทั้ง4ประตูทั้งแคบตรงนี้จะเป็นโครเมียม
ใช่
ถ้าเป็นเกรด Mid ขึ้นไป
ใช่
แต่ถ้าเป็น Entry ก็คือเป็นสีเทาๆแบบนี้
ใช่ทั้ง4ประตูทั้งแคบ
นะแต่มันไม่ได้เทาด้านนะมันเป็นเทาเงาๆเหมือนกับทำสีมาแล้ว
ใช
นะครั่บโอเคตัว Mid เนี่ยมีไฟตัดหมอกครับถ้าเป็นตัว Entry เนี่ยตัวไฟตัดหมอกจะไม่มีละ1นะครับ2ก็คือตัวไฟหน้านะครับไฟหน้าจะเหมือนตัว Z Edition ไฟหน้ามันจะเป็นฮาโลเจน
ก็คือไม่ใช่โปรเจคเตอร์แล้วก็ไม่มี light guiding ถูกไหม
ถูกต้องใช่ครับตัวโคมมันเนี่ยทำการปรับปรุงใหม่แล้วไม่ใช่โคมเดิมนะ
แต่เดี๋ยวลูกค้าถามว่าแล้วมันจะยื่นมาเพื่ออะไร
ครับ ตัวนี้เป็นตัวเพิ่มทัศนวิสัยครับให้ผู้ขับขี่ท่านอื่นเนี่ยเห็นไฟเลี้ยวของรถคันนี้นั่นเอง
คือมาด้านข้างอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
ใช่มาด้านข้างมาด้านหลังมันจะเห็นชัดมากขึ้นนะครับหรือว่าโผล่หัวออกจากซอยอะไรอย่างเงี้ยมันจะเห็นชัดมากขึ้น
อ๋ออะ
นะครับ
มาที่ล้อแม็กดีกว่าคุณเหลียงล้อแม็กตัวนี้เนี่ยลายไม่เหมือนกับตัวมิดนะ
ใช่สเปคยางนะครับ 265 65 R17 นะครับ
ไฟเลี้ยวตรงกระจกมองข้างก็มีเหมือนกัน
ถึงแม้รุ่น Entry ตัวยกสูงเนี่ยไฟหน้ามันจะเหมือนตัวเตี้ยหน้าหล่อตัว Z Edition ก็ตามนะครับ แต่ตัวยกสูงเนี่ยกระจกมองข้างนะครับ ตั้งแต่ตัวเริ่มต้นจะเป็นไฟเลี้ยวมาเลยนะครับ
อ๋อ
แล้วก็ตัวนี้สามารถปรับแล้วก็พับไฟฟ้าได้ด้วยถูกต้องไหม
ใช่ถ้าเป็นตัวเตี้ยเนี่ยจะปรับไฟฟ้าแล้วก็พับมือแล้วก็ไม่มีไฟเลี้ยวตรงนี้ด้วย
อ๋อ
มันซื้อใส่เพิ่มได้คุณเหลียงใช่ใช่
ซื้อใส่เพิ่มได้ที่หลังเนอะ ถ้าลูกค้าชอบแบบนี้ก็ซื้อมาใส่เพิ่มรีโวของเราเนี่ยเครื่อง 2004 ตัวยกสูงเริ่มต้นเนี่ยประหยัดน้ำมันถึง 14.5 กิโลเมตรต่อลิตรนะครับทั้งที่เป็นเครื่อง 2004 นะก็เลยจะบอกว่าเครื่อง 2004 เราถึงเป็นเครื่องใหญ่แต่ประหยัดน้ำมันมากนะครับ ไฟท้าย
ไฟท้ายเนี่ยตัวนี้เนี่ยมันจะมีเฉพาะตัว Prerunner นะคุณเหลียงไฟท้ายที่เปลี่ยนไป
ใช่ ไฟท้ายใหม่เนี่ยจะอยู่ในรุ่นรีโวยกสูงเท่านั้นนะครับ
ก็คือตัวนี้เนี่ยเป็นตัว Entry ใช่ไหม
ครับ
ถึงมีจอก็จริงแต่จะไม่มีกล้องหลังนะ
ครับ
ถ้ามีกล้องหลังนี่ก็คือจะเป็นตัวมิดขึ้นไปตัวก่อนเนี่ยตัวเริ่มต้นเนี่ยจะไม่มีการชนให้ลูกค้า
ครับตอนนี้รุ่นยกสูงทุกรุ่นเนี่ยจะมีกันชนท้ายสวยๆมาให้จากโรงงานเลย
ใช่ช่วงล่างเป็นเหล็กแบบ High Tensile Steel นะ
หมายถึงตัวแหนบนะ
ใช่
ตัวเหล็กที่เอามาทำแหนบเนี่ยเพราะสังเกตดูว่าตัวยกสูงเนี่ยตอนนี้เราลดแหนบเหลือ3เส้นทีนี้แหนบพอลดลงมาเหลือ3เส้นนะครับก็ต้องใช้วัสดุที่แข็งแรงมากกว่าเดิมก็คือเป็นเหล็ก High Tensile Steel นั่นเองนะครับซึ่งสิ่งที่ได้มาจากการปรับปรุงช่วงล่างตรงนี้เป็นแหนบใหม่ทั้งชุดเนี่ยได้ความนุ่มนวลแน่นอนแต่ความแข็งแรงยังเท่าเดิมแล้วมันไม่ได้เพิ่มมาแค่ความนุ่มนวลนะมันได้ความเกาะถนนด้วยกระจกมองข้างเนี่ยปรับแล้วก็พับไฟฟ้าได้ด้วย
ใช่ ใช่
นะครับตัวนี้เป็นตัวยกสูงตัว Entry เริ่มต้นนะ
ใช่
แต่ฟังก์ชันมาครบ
มาครบแล้วอ่ะเดี๋ยวเราไปดูภายในดีกว่าคุณเหลียงไป
ครับไป
คุณเหลียงเห็นพวงมาลัยไหมนี่
สุดยอดฟังก์ชัน
ปกติ ใช่ปกติจะอยู่ในตัวท็อปสุดเลยนะ
ครับ
นี่มาอยู่ในตัวเริ่มต้นเลยนะ
ปุ่ม multifunction มาเต็ม
ฝั่งนี้ก็เลยฝั่งนี้ก็เกี่ยวกับพวกเล่นเครื่องเสียง
ใช่
แล้วก็รับสายวางสายโทรศัพท์
ถูกต้อง
ตัวนี้เป็นตัวปุ่มปรับ
ข้อมูล
ข้อมูลที่หน้าจอตรงนี้เนาะ
แสดงผลบนหน้าจอ ใช่ครับบอกหมดเลยครับอุณหภูมิภายนอกรถนะครับความเร็วเฉลี่ยอัตราการสิ้นเปลืองน้ำมันเฉลี่ยนะครับน้ำมันในถังวิ่งได้กี่กิโลเมตรนะครับบอกหมดเลยในคู่มือจะมีแจ้งไว้ด้วยนะครับ
มาดูไฮไลท์ของเขาดีกว่าคุณเหลียง
ครับ
หน้าจอ8นิ้วรองรับ Apple CarPlay
เชื่อมต่อกับ T-Connect ได้ด้วยนะครับแล้วก็เชื่อมต่อแบบเสียบสายผ่านแอปพลิเคชันที่ชื่อว่า Android Auto ก็ได้นะครับคล้ายๆกับ Apple CarPlay เชื่อมต่อโดยใช้สาย
ก็คือต้องมี สายเสียบ
ถูกต้องใช้สายเสียบ USB ทางหนึ่งแล้วก็อีกทางหนึ่งเสียบเข้าโทรศัพท์มือถือเดี๋ยวมีทำรีวิวไว้ EP อื่นๆ
ตัวนี้นี่มันจะสะท้อนหน้าจอไม่ได้ใช่ไหมคุณเหลียง
สะท้อนไม่ได้เพราะว่ามันไม่มี Miracast
ใช่ตัว
คือเครื่องเสียงของตัวยกสูง Entry เนี่ยมันจะไปเหมือนกับตัว Z Edition ตัวเต้หน้าหล่อนะครับแต่พอเป็นเกรด mid ขึ้นไปในรุ่นยกสูงเนี่ยจะเป็นเครื่องเสียงอีกตัวหนึ่ง
ก็คือสามารถสะท้อนหน้าจอจากโทรศัพท์ขึ้นนี่ได้
เขาเรียก Miracast
แล้วก็สื่อที่ มีแต่หัวเนี่ยก็มีจอแล้วเหมือนกัน
มีจอด้วยในทุกรุ่นถูกต้องไหมเริ่มตั้งแต่กระสือเลย
ใช่ไม่ธรรมดา
กุญแจเป็นกุญแจ Immobilizer ฝังชิปกันการโจรกรรมงัดสายไฟมาต่อตรงไม่ติดทุกรุ่นครับตั้งแต่กระสือ
อันนี้คือข้อดีตัวของตัวใหม่
ใช่กุญแจโชว์หน่อยกุญแจอยู่ไหน
สตาร์ทรถอยู่อ่ะ
ครับโอเค
คุณเหรียญเห็นไหม Entry เริ่มต้นมี cool box แล้วนะ
ตัวนี้ใช่ไหม
ใช่
เฮ้ยมีได้ไงอ่ะ
เพราะเมื่อก่อนเนี่ยจะเริ่มต้นจากตัว e พัท
ถ้าเป็นปัจจุบันก็ต้องเป็นมิดขึ้นไปแต่ตอนนี้ตัวเริ่มต้นของตัวยกสูงในตัว
ใช่
Entry เนี่ย
อืม
มี cool box แล้วเนี่ย
ใช่
มันจะมีแอร์เข้ามาในช่องเก็บของตรงนี้เพื่อเก็บความเย็นนะครับปิดปุ๊บเนี่ยจะกลายเป็นเหมือนตู้รักษาความเย็น
อืม ตู้แช่
นะครับเล็กๆ
ใช่ Eco Mode Power Mode ก็ยังอยู่ไม่ตัดทิ้ง ซื้อตัวนี้ก็ได้นะ คุ้มแล้วนะ
Eco Power Mode ก็มาแล้วเนี่ยนะครับตัวนี้ประหยัดน้ำมันนะครับส่วนตัวนี้ก็จะเป็นแบบขับขี่แบบเร้าใจเร่งแซงแต่เราจะไม่ใช้2ตัวนี้เลยก็ได้นะเพราะว่ารถ
ใช่
Revo เนี่ยมันขับขี่ประหยัดน้ำมันอยู่แล้วนะครับแล้วก็ถ้าเกิดจะเรียกแรงม้านะครับมันก็เร้าใจอยู่แล้วในตัวนะครับจุดเด่นของเครื่องยนต์ของ Revo นี่แหละ
ฟังก์ชัน แต่ฟังก์ชันพูดถึงมันโอเคมันมาครบเลยนะ
โอเค
สรุปโปรโมชั่นเพราะว่าข้างนอกเนี่ยฝนตกเสียงมันดัง
ครับ ครับ
เราไม่เคยสรุปในรถเลยนะ <laughs> คือสรุปในรถเนี่ยตอนนี้รีโวทุกรุ่นนะคุณเหลียง
<laughs> ไม่เคย ครับ ในรถเนี่ยตื่นเต้นดีนะ
<laughs> ทำบ่อย
ฮะทำอะไรครับ
คุยอะไรในรถเนี่ยทำธุระในรถ
อ๋อโอเคโอเคครับ
ก็คือว่าอย่างไม่ว่าจะเป็นตั้งแต่ตัวหัวเดี่ยว
ครับ
Cab Z Edition
ครับ
แล้วก็ตัว Prerunner เนี่ยตอนนี้มีโปรโมชั่นฟรีดาวน์
ครับ ฟรีดาวครับ
ใช่
ฟรีดาว
ฟรีดาวน์แล้วก็คือลูกค้าจะต้องผ่านเงื่อนไข
ครับ
ของไฟแนนซ์ด้วยนะ ก็คือ1เลยคุณเหลียง ลูกค้าเก่าโตโยต้า2ลูกค้าที่ไม่ใช่ลูกค้าเก่าโตโยต้าแต่มีรถครอบครองเกิน3ปี
อืมครับ
3ลูกค้าที่ทำงานบริษัท
ครับ
รับเงินผ่อนบัญชีมีสลิปเงินเดือน
ครับ
รายได้ถ้าได้2เท่าของยอดผ่อนทำงานเกิน3 ปี
อืม ครับ
อันเนี้ยฟรีดาวน์ไม่ต้องค้ำได้
อ๋อ
หรือ ตำแหน่งผู้จัดการ
อืม
ทำงานเกิน1 ปีก็ได้เหมือนกันนะคุณเหลียง
ครับผม
แต่ถ้าใครที่ไม่เข้าเงื่อนไขเนี่ยแต่อยากได้ฟรีดาวน์เราก็สามารถทำให้ได้ใช่ไหม
ลองดูครับโทรเข้ามาก่อนจะได้ดูให้ว่ามีทางออกยังไงบ้าง
ใช่ อืม
นะครับเพราะสรุปสั้นๆคือตอนนี้ถ้าเกิดลูกค้ามีรถยนต์คันเก่า
อืม
นะครับแต่ยี่ห้ออะไรก็ได้
อืม
ติดต่อเข้ามาก่อนนะครับได้โปรฟรีดาวน์นะครับเป็นดาวน์เริ่มต้นนะแล้วก็ลูกค้าที่เป็นพนักงานบริษัทรับเงินเดือนผ่านบัญชี
อืม อืม อืม
ติดต่อเข้ามาก่อนนะครับมีฟรีดาวน์นะครับ
ใช่
นะครับ
สี่สิทธิ์ที่เราบอกไปเนี่ยคืออาจจะไม่ต้องใช้คู่ค้ำไง
อืม
ใช่ไหมข้อดีของเขาตรงนี้ถึงจะได้ฟรีดาวน์ใช่
ใช่ดาวศูนย์ฟรีดาวน์ไม่ต้องค้ำเลย
ใช่
นะครับ
แต่ถ้าเกิดว่าไม่มีสิทธิ์ตรงนี้อาจจะต้องใช้ผู้ค้ำใช่ไหมคุณเหลียง
คือปกติเนี่ยรถยนต์ทุกยี่ห้อนะครับต้องดาวน์เริ่มต้น
อืม
10% แล้วผู้ค้ำ1ท่าน
อืม ใช่
แต่พอมีตรงนี้ปุ๊บรถคันเก่าหรือเป็นพนักงานบริษัทรับเงินเดือนผ่านบัญชีเนี่ยกลายเป็นได้สิทธิพิเศษเฉยเลย
อ่า
ดาวศูนย์ไม่ต้องค้ำซะงั้น
ใช่
นะครับ
อ่ะ เดี๋ยวยังไงลองดูถ้าใครที่แบบว่าอยากได้ตัว Z Edition แต่อยากได้ล้อเราจัดให้ได้ไหม
ครับ ได้สิ
นะเราจัดล้อซิ่งให้ได้แล้วนะเดี๋ยวนี้ตอนนี้ใช่
จัดมาเลย แล้วก็มีข่าวฝากถึงลูกค้าที่จองรีโวตัวเก่า
อืม
แล้วไม่ได้รถนะครับถ้าโยกเป็นตัวใหม่นะครับหรือเปลี่ยนเป็นรุ่นใหม่รีโวใหม่เนี่ย
อืม อืม
จะได้ส่วนลดพิเศษ 15,000 บาทนะ
เพิ่มขึ้น
ใช่เพิ่มขึ้นจาก ที่รีโวตัวใหม่ ตอนนี้เขาแถมกันอยู่
เขามีให้อยู่ใช่
นะครับ
ก็คือมีจากที่เดิมเนี่ยตอนนี้เขามีอยู่เท่าไหร่ ลูกค้าก็ได้เพิ่มอีก15,000
ใช่ก็คือเอาใบจองเนี่ยกลับไปแลกส่วนลด 15,000 กับเขาได้เลยสมมติลูกค้าจองไว้ที่ Empire แล้วกันลูกค้าก็เอาใบจองกลับมาหาที่ Empire นะครับ
ใช่ก็คือ dealer ใคร dealer มัน
ใช่มาหาเซลล์คนเดิมนี่แหละแล้วก็บอกเขาว่าเนี่ยจะขอเปลี่ยนเป็นรุ่นใหม่รีโวตัวใหม่จะได้เงินอีก 15,000 ต่างหาก
โอเค
นะครับ
เราก็ขอฝากแค่นี้เนาะ
ครับ
ยังไงเรา3คนฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดสั่นกระดิ่งกิ้งๆเพื่อเป็นการแจ้งเตือนเวลามีคลิปใหม่ๆนะครับ
ครับ ก่อนจะเข้ามาโชว์รูมติดต่อมาล่วงหน้าสัก 1-2 วันนะครับ
ใช่เผื่อเราไม่อยู่ไปออกบูธไปหาลูกค้าอะไรเงี้ยคุณเหลียง
ใช่แล้วก็วันอาทิตย์เราจะหยุดแต่ถ้าเกิดลูกค้านัดล่วงหน้า 1-2 วันเนี่ยเราจะมารอวันอาทิตย์ก็ทำงานเหมือนกันนะ
ใช่ไม่ใช่ไม่ทำโอโตโยต้าพาเพลินนะครับส่วนของตากล้องก็เป็นโตโยต้าออนแอร์ส่วนของคุณเหลียงนะครับ
โตโยต้าพาทัวร์ครับรอชมของดี
รอชมของดี EP ถัดไปสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
EP ถัดไปสำหรับวันนี้สวัสดีครับ โอพูดเยอะแหละ
เข้ามาในกล้องหน่อยสิ
โอพูดเยอะ
เออพูดเยอะ
โอพูดเยอะ แอร์บอกไม่ให้พี่พูดเยอะพี่ก็เลยฟ้อง
เก็บกด <laughs>